วันนี้ทำผัดฉ่ารวมมิตรทะเลกันครับ บิ๊กใช้เป็นปลาแซลมอนครับนำมาคลุกกับแป้งแห้ง แล้วนำลงทอดได้เลยครับ ทอดให้เหลืองกรอบเลยนะครับทุกคนครับ ได้ที่แล้วก็ตักพักสะเด็ดน้ำมันครับ เต้าหู้เนื้อปลาครับ ใส่ลงไปทอดก่อนครับ ตามด้วยกุ้งสดครับ ลวกในน้ำมันแป๊บเดียวครับ ตามด้วยปลาหมึกครับ วัตถุดิบทุกอย่างได้แล้วครับทะใส่พริกแกงผัดฉ่าครับ
ตั้งกระ
ผัดให้เครื่องพริกแกงหอมเลยนะครับ ผัดมาสักพักหนึ่งน้ำมันแห้งครับ หยอดน้ำเล็กน้อย ผัดให้พริกแกงสุกฟูครับผม นี่ครับ บิ๊กก็เติมน้ำไปเรื่อยๆครับ ใส่เครื่องผัดฉ่าของเราครับ พริกอ่อนใบมะกรูดฉีก พริกไทยอ่อน แล้วก็กระชายซอยครับ ผัดให้เข้ากัน เพิ่มน้ำนิดหน่อยครับ ผัดต่อแล้วเราปรุงรสชาติกันเลยครับ ปรุงรสชาติด้วยซอสอเนกประสงค์บิ๊กไฟลุก คนให้ซอสเข้าเคลือบกับทุกอย่างในกระทะครับ ได้ที่แล้ว วัตถุดิบเมื่อกี้ที่เราทอดเตรียมไว้ครับ ใส่ได้เลย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เห็นว่าเข้ากันดีแล้ว ตบท้ายด้วยใบกะเพราครับผม คนอีกรอบนึงให้ใบกะเพราสุกครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ผัดฉ่ารวมมิตรทะเล